So welcome on this most perfect evening for a game of football. Conditions are absolutely splendid.
สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่การจำลองการแข่งขันฟุตบอลช้าง เอฟ เอ ครับ คู่ระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้าน รับการมาเยือนของทางด้าน วารินชำราบ เอฟ ซี นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปการรบกวนเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับผม สำหรับการแข่งขันจริงของคู่นี้ครับก็จะเตะกันในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทยครับ ในส่วนของสถิติการเจอกันของทั้งสองทีมที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยเจอกันเลยครับ นี่ก็เป็นหนแรกๆครับที่ได้จับฉลากมาเจอกันครับ ก็ดูกันว่านัดนี้ผลจะออกมาเป็นเช่นไรครับรบกวนเพื่อนๆคอมเมนต์ทายผลการแข่งขันกันเข้ามาได้ครับ คอมเมนต์ร่วมสนุกเข้ามาพูดคุยกันครับ เอาละครับผู้ตัดสินเป่าเขี่ยลูกเริ่มเล่นครับจะเป็นทางด้านเจ้าบ้านบุรีรัมย์ชุดสีน้ำเงินจะบุกจากซ้ายไปขวาก่อน สัตสรัก ไม่ผ่านออฟโรดตรงนี้ บอลอยู่ที่ รันเขาสิทธิ์ครับจะตั้งลูกเตะลูกฟรีคิกขึ้นมา ธีรทรบอมยาวมาตรงนี้มูริกจักรยานอากาศ <laughs> กดไม่ลง โอกาสของบุรีรัมย์ครับได้ทักทายก่อนแล้วครับบอลโยนเป้ามาที่มูริกครับแต่มัน เหินข้ามคานออกไป รณชัย ไหลมาทางด้านกลับซ้ายครับสุทิน สุทิน ให้มาที่ <laughs> ตรงนี้บอลหลุดออกข้างไปแล้วครับเป็นบอลทุ่มของนฤบดินทร์ ธีรทร ฝากมาที่พิธิวัฒน์เล่นกับทางด้านโกรันเขาสิทธิ์ โกรันเขาสิทธิ์ให้มาที่บูริก ไหลมาทางด้านกราบซ้ายครับสรักไข่ประโคนสรักโยกเข้าในมาสรัก กลับมาตั้งที่บุรีอีกครั้งครับพิธิวัฒน์พิธิวัฒน์ลองสับไกลโอ้ <laughs> ไม่ผ่านบล็อก
Ball, who's going to get there?
ออฟโรด
Oh, that's clearly not what he wanted to do.
ไปไม่ผ่านครับบุรีเก็บได้โกรันเข้าสิทธิ์ เล่นมาที่พิธิวัฒน์ สุชัยใจเด็ดแล้วพลิกแล้วซัดตรงนี้โอ้โห ยังควักทิ้งออกมาได้ครับ รณชัยฝากมาที่ชาคิด ให้มาตรงกลางครับออฟโรด กลับมาตั้งที่ชาคิดอีกครั้ง พิชยา พิชยา โอ้เราไม่เร่งด้วยครับวารินชำราบครับ บอลออกซ้ายมาที่สุทินตรงกลางมี
Started on the front foot. Yeah, it's a good start, Peter, and they will hungry for goals, and they'll be aware of
พิชา เล่นมาที่
Peter
พิชยาเปลี่ยนแกนมาทางด้านกลับซ้ายตรงนี้ไม่แม่นนะครับเดี๋ยวบุรีรัมย์จะสวนคืนมูริกมูริกให้สุภชัยใจเด็ดสุภชัยโยกโยกแล้วรอเพื่อนเติมตรงนี้ขวามีมาแล้วครับนฤบดินทร์นฤบดินทร์ก้มหน้าแล้วบรรจงปั่นให้มูริกควิดตรงนี้ก็กดไม่ลงเลยครับ โอ้โหนี่ครับเปิดให้เน่งๆแล้วครับแต่ ว่ากดไม่ลง
Well, being able to generate that amount of activity in the box means it's hard not to pick someone out.
บอลของทางด้านรณชัย รณชัย ไหลมาที่พิชยา ชาคิด เล่นกับทางด้าน ภัทรพล หยอดมาด้านหน้าตรงนี้ <laughs> พันษาก็ยังขวางทางวิ่งเอาไว้ได้ครับ
Started well enough.
มันอยู่ที่ธีรทรบุญมาทันกลับมาตั้งที่ดูเก้า พันษาเหมวิบูลย์ฝากมาศศลักษณ์ไขประโคน บูริก ให้มาที่พิธิวัฒน์ พิธิวัฒน์ออกขวามาเล่นกันนารุบดิน หยอดมาสุปชัยได้ มันหม่งไม่ถนัดนะครับ บอลในกรอบเขตโทษของบุรีรัมย์นี่ไม่มีตัวผู้เล่นเกมรุกเข้าไปเลยครับเมื่อสักครู่ครับ
Contact. He's not that difficult to
ออฟโรดเล่นกันด้านวินัย ไม่ผ่านคราวสิทธิ์ ธีรทรย้อนกลับมาตั้งที่ดูเก้า ฝากมาทางด้านกาบขวาครับนฤบดินทร์ เกเดตดูเก้า ให้มาที่ธีรทร ธีรทรนะครับไหลมาทางด้านกาบซ้ายครับสรักไขประโคน สรักฝากมามูริก เล่นมาที่สัสรักแล้วบอมยาวมาสุภชัยได้ควิดตรงนี้ก็กดไม่ลงอีกแล้วนะครับ โอ้โหวันนี้ลูกเปิดของบุรีรัมย์นี่เข้าเป้าครับแต่ว่ากองหน้ายังจบไม่ได้ครับ
Obviously increases your chances of
นี่ครับสัสรักเนี่ยได้บรรจงเปิดแล้วครับแต่สุภชัยกดไม่ลงเองครับ ต้องใช้ประโยชน์จาก กองหน้าสูงใหญ่แบบนี้นะครับบุรีรัมย์ สุทินไหลมาทางด้านกาบซ้ายครับ นราวิส
Beautifully done.
เล่นกันด้านพิชชาว ธนวัฒน์ฝากมาออฟโรด
Brushed off the ball there.
โดนดูเก้าดักเอาไว้ได้
Good run.
สัสลัก
Thwarted by an astute piece of defending. Crowd appreciates good football all round there.
ฝากมาที่โก ดันเขาสิทธิ์กลับมาตั้งที่พรรษาเหมวิบูลย์ นฤบดินทร์ดูดบอลลงได้ครับตรงนี้ให้มาพิธิวัฒน์ ออกมาที่สุภชัยใจเด็ด สุภชัย ดึงจังหวะแล้ว โยกตัดเข้าในแล้วหยอดให้มูริอีกทีนึงก็ยังโดนดักเอาไว้ได้ พิธิวัฒน์ก้มหน้าแล้วซัดไกลตรงนี้ก็หนึ่งประตูต่อศูนย์เลยครับโอ้โหพิธิวัฒน์ครับทำได้ครับ โอ้เบิกสกอร์ให้บุรีรัมย์ขึ้นนำไปก่อนแล้วครับ
I can give the keeper a little sympathy here because I think he might have been slightly unsighted. However, credit where it's due, it's still a fine finish from a tight spot.
นี่ครับบอลหยอดเข้าในหม่งตั้งมาแล้วพิธิวัฒน์ครับเห็นโล่งๆแบบนี้ก็ตะบันด้วยซ้ายครับ โอ้โห
United themselves into the lead. Still a fragile lead though. They can't afford to sit on this.
หนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วครับบุรีรัมย์ขึ้นนำครับก่อนหมด
Played forward.
เวลาการแข่งขันสิบนาทีครับในช่วงครึ่งเวลาแรก
Well played, he saw that coming.
บอลอยู่ที่สัสรักษ์ ให้มาตรงกลางครับพิธิวัฒน์ ไหลออกขวามานฤบดินทร์ นฤบดินทร์บอมยาวมามูริกควิดอีกทีนึงก็กดไม่ลงอีกแล้ว
Well to get his head on that, but couldn't score. I have to commend the wing play, but I have to condemn the defending. They've got to stop the cross.
นี่ครับเปิดโด่งๆมาครับได้ควิดแล้วแต่บอลมันกดไม่ลงครับ บอลของทางด้านรณชัย ปากออกซ้ายมาครับให้สุทิน รณชัย เปลี่ยนแกนมาที่พิชยา
Breakthrough came in the final moments of the first period.
เล่นกับทางด้าน
Score is one nil.
ธรรมวัฒน์ หยอดมาด้านหน้าตรงนี้ พันษายังดักเอาไว้ได้
Very well Bauer.
บอลอยู่ที่บาวเออร์ครับ บาวเออร์ฝากมาให้นฤบดินทร์วิ่งวิ่งแล้ว สุภชัย ต้องย้อนกลับมาตั้งที่นฤบดินทร์ แล้ว ผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกตรงนี้เลยครับเป็นทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ
Its moments
ขึ้นนำ
ultimately produced just one goal.
วารินชำราบ ไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับ เดี๋ยวไปรับชมกันต่อในช่วงครึ่งเวลาหลังได้เลยครับ
Review the first half. Deserve to be ahead and probably should be in front Or more, considering the amount of chances they've managed. Everything points to more of the same second half.
นะครับผู้ตัดสินเป่าเขี่ยลูกเล่นครึ่งเวลาหลังครับจะเป็นทางด้านวารินชำราบครับชุดสีแดงจะบุกจากซ้ายไปขวาบ้าง
They have that all-important lead.
บอลยาวมาตรงนี้เบลเออร์ดักได้ ธีรทรฝากมาที่สุภชัย ไหลออกขวามาครับนฤบดินทร์
Doing well here.
นฤบดินทร์แทงต่อมาพิธิวัฒน์พิธิวัฒน์ ยังวนหาเหลี่ยมอยู่ครับแล้วขวามีเติมมาทางด้านนฤบดินทร์ โยกเข้าในมาครับนฤบดินทร์แล้วเจอช่องเจอช่องแล้วซัดตรงนี้โอ้โหยังเซฟได้ สุดท้ายเคลียร์ทิ้งออกข้างไปครับเป็นลูกทุ่มของทางด้านบุรีรัมย์ ศาสลักษณ์ทุ่มมากดดันเข้าสิทธิ์ พิธิวัฒน์ขออยู่ครับตรงกลาง พิธิวัฒน์ ฝากมานฤบดินทร์แล้วไหลมามูริกได้ดีตรงนี้ก็สองประตูต่อศูนย์นะครับเอาจนได้ครับท่านมูริกครับ โอ้ประตูที่สองของบุรีรัมย์มาแล้วครับ
Oh, what a cracking goal. A cracking touch as well. That's what made it for me. That's brilliant play all round.
นี่ครับบอลของพิธิวัฒน์ครับฝากมาตรงกลางแล้วมูริกดีดตรงนี้ก็ไม่พลาดเลยครับ ต้องชมเลยครับทางด้าน นฤบดินทร์ครับแอสซิสต์มาตรงนี้แล้วมูริกครับยิงอย่างเหนือชั้นครับมีทั้งเวลามีทั้งพื้นที่ครับ
Some movement on the bench, and we are going to see a change. Buriram United
สองประตูต่อศูนย์ครับบุรีรัมย์
be comfortable from here on in. We're looking at a very different game now.
ขึ้นนำอีกครั้งเลยครับ
The command has been established.
พิชยา ฝากมาทางด้านกาบขวาครับชาคิด เป็นทางด้านพิชยา รณชัยให้มาตรงนี้อย่างได้ที่รณชัย
Break, it's a greater chance of happening thanks to the early goal.
นฤบดินทร์ ฝากมาที่ธีรทรบุญมาทัน กุรันเข้าสิทธิ์ ฝากมาทางด้านกาบซ้ายครับศศลักษณ์ไขประโคน ศศลักษณ์ ไปไม่ได้เหมือนกัน แล้วศศลักษณ์ จะหนีครับตรงนี้ศศลักษณ์ พาสปีดบอลมาครับตรงนี้ศศลักษณ์ แล้วสุดท้าย โดนสกัดเอาไว้ได้ครับ บอลของทางด้านพิชยา ฝากมาที่วินัยไหลมาทางด้านกลับซ้ายตรงนี้ ยังติดทางด้านพรรษาหิมบูรณ์ครับ ดูเก้าฝากมาทางด้านกลับขวาที่บาวเออร์
Pressures defence now, and it's it's actually quite
บอลหยอดมา
to get balls into the box and the other do their utmost to repel whatever arrives.
โกรันเขาสิทธิ์ครับฝากมาทางกับซ้าย พิชยา
Danger averted for now. Forward it goes.
แล้วดีดมาตรงนี้โอ้โห พัทวุฒิครับ ยังดักเอาไว้ได้ บอลของทางด้านสุทิน ไหลมาทางด้านกาบซ้ายที่พี่เฉา นราวิทย์ เล่นชิงกันตรงนี้สวยครับดีดมาแต่สุดท้ายบอลหลุดออกหลังไปเลยครับ
There is some activity down on the touchline. It seems there's going to be a change.
นะครับ ชัดชัยบุตรพรมเล่นมาที่บาวเออร์ บาวเออร์มีธีรทรขออยู่ให้มาที่ดูเก้า
Hoists it forward. It's a long pass, but not the most accurate.
สุทิน วางบอลยาวมาตรงนี้ ยังได้ที่วินัย หยอดออกขวามาครับตรงนี้
Deftly done.
<laughs> ฉัตรชัยบุตรพรมก็
Ball goes straight through to the keeper.
อ่านเกม ออกมารับเอาไว้ได้ครับ สัสรักษ์เอาบอลลงได้สวยกลับมาตั้งที่ดูเก้าไหลออกซ้ายมา สัสรักษ์เล่นกันด้านโกรันเข้าสิทธิ์ ออกขวามาที่นฤบดินทร์แล้วหยอดขึ้นหน้ามาตรงนี้ครับอิรฟานเฟนดี้ อิรฟานเก็บเล่นไม่ได้ตรงนี้ยังได้ที่นฤบดินทร์นฤบดินทร์
Lovely feet.
ดึงเข้าในมาครับตรงนี้
He's got options in the box if he gets his head up.
เอาแล้วสุดท้ายธรรมวัฒน์ครับสกิดบอลหลุดออกข้างไปเป็นบอลทุ่มของด้านวารินชำราบ พูดถึงทีมเยือนวารินชำราบนี่ก็ สู้ได้ดีเลยครับกับ แชมป์ไทยลีกฤดูกาลที่ผ่านมาครับ แล้วก็รวมถึงแชมป์ เอฟ เอ คัพด้วยครับ บอลให้มาที่วินัย ฝากมาที่ธรรมวัฒน์ธรรมวัฒน์จะแหวกตรงนี้ก็โดนดักเอาไว้ได้ บอลของทางด้านศาสรักษ์ไขประโคน กลับมาตั้งที่พรรษา ศาสรักษ์ ให้มาตรงกลางครับโกรันเขาสิทธิ์ พิธิวัฒน์
Minutes left on the clock.
จ่ายยัดมาอิรฟานเฟนดี้ไหลมาทางด้านกาบขวาครับนฤบดินทร์นฤบดินทร์ดึงจังหวะแล้วโยกเข้าใน <laughs> จะเปิดมาตรงนี้ก็เปิดไม่ขึ้นครับ บอลของทางด้านชาคิด ชาคิดฝากมาที่ธีรทรบุญมาทัน ออฟโรด โยกเข้าไหนมา <laughs> ไม่ผ่านกระเด็นดูเก้า หันษา ให้มาที่กุรันเขาซีดครับออกซ้ายมาสรัก สัตสรัก กลับมาตั้งแล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันตรงนี้เลยครับเป็นทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับทำได้ครับเปิดบ้านเอาชนะวารินชำราบไปได้สองประตูต่อศูนย์ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับและก่อนที่จะจากลากันไปในวันนี้ครับผมมีสินค้าดีๆมาแนะนำในช่วงท้ายคลิปวิดีโอยังไงก็ฝากเพื่อนช่วยกันอุดหนุนแล้วก็สนับสนุนด้วยนะครับผม
One winner. This is a performance that
ใครที่ กำลังมองหาจอยเกมคุณภาพดีราคาถูกผมมีมาแนะนำตัวนี้เลยครับจอย บี เอส พี ดี แปด รองรับทั้งเกม พี ซี เกมมือถือ iOS และ Android รวมถึงเครื่องเล่นเกมอย่าง PlayStation ไฟว์ และ Nintendo Switch พิเศษจอยตัวนี้เนี่ยนะครับสามารถยืดขยายเชื่อมต่อกับ iPad ได้อีกด้วย ความสามารถพิเศษของจอยตัวนี้นะครับมีบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดสอง มอเตอร์สั่นคู่พร้อมฟังก์ชันไฟ อาร์ จี บี จอยตัวนี้ผมซื้อมาใช้เองนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ในวิดีโอได้เลยครับ